น้องจาว่าเตรียมพร้อมไหมยังลูกเพลงสุดท้ายแล้วเราจะเต้นด้วยกันใช่ไหม มาเร็วมา ชูมือสูงครับทุกคน โบกกันฮะ ซ้ายขวา one two three four
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ที่เธอต้องการในบางครั้งแต่อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน ว่าอะไรให้มาก
Let's go.
เป็นเหมือนเธอไปดูหนังอยู่ด้วยกันตอนเธอเหงาฟังทุกเรื่องราวที่เธอระบายจนเช้าฉันก็ยังยินดีแม้ไม่ใช่คนพิเศษ ไม่ได้สำคัญสำหรับเธอ เป็นคนโทรปลุกตอนเช้าคอยคำถามและห่วงใยอยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไงในเวลาที่เธอไม่เหลือใครแม้เธออาจไม่เห็นกันในบางวันที่เธอไม่ทุกข์ใจ ทำได้แค่เพียง แค่ทุกๆอย่างที่เธอขอ จะนานเท่าไร ไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมจะยอมทำให้เธอ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยฉันก็แค่คนอื่นที่เธอต้องการในบางครั้งที่อยู่ตรงนี้ก็ได้แค่ไหน จะหวังอะไรได้มากมาย เป็นคนที่เคยแอบรัก เป็นคนที่เคยแอบหวัง เป็นคนที่เธอให้ความสำคัญในวันที่เธอไม่เหลือใคร เป็นให้เธอได้ทุกอย่างแต่ก็เหมือนไม่มีความหมาย เธอ ได้แค่เพียง แค่ทุกๆอย่างที่เธอขอ จะนานเท่าไร ไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมจะยอมท ให้เธอ
จะว่าลุย
ตรงนี้
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยก็ฉันคงไม่มีสิทธิ์จะคิดอะไรไปมากกว่านี้แต่อยู่ตรงนี้ก็ได้แค่ไหน จะหวังอะไรให้มากมาย ถ่ายรูปกันมา อันนี้เป็นผู้ร่วมวงคนใหม่นะฮะ ครับครับได้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เป็นคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตที่เป็นกันเองมากและสนุกมากๆเลยครับ ครับ โอเคได้อ่ะถ่ายฝั่งนี้หน่อยมา โอเคได้ครับได้ครับ ครับครับ
pee ooy อ่ะออย
ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ งาน Thailand Industry Expo 2019 นะครับ ครับอ่ะถ่ายกับฝั่งนี้บ้างครับมามาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณ กระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้ให้ผมได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะฮะดีใจมากๆเลยที่ทุกคนร้องตามไปกับผมด้วยสนุกไปกับผมด้วยจอยไปกับผมด้วยขอบคุณมากๆเลยครับ ท่อนต่อไปนะฮะนอกจากน้องจาว่าจะช่วยผมแล้ว อยากให้ทุกคนที่นี่ช่วยกับน้องดังๆนะฮะแล้วท่อนฮุกต่อไปฮะ เตรียมตัว one two three four
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่ง ที่เธอต้องการในบางครั้งแต่อยู่ตรงนี้
ก็ได้แค่นั้น
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
แต่ฉัน
คงไม่มีสิทธิ์จะคิดอะไรไปมากกว่านี้ แต่
อยู่ตรงนี้ก็ได้แค่ไหน จะหวังอะไรให้มากมาย สูงๆ หน่อยแม่ จะหวังอะไรให้มากมาย